ไปสมัครเฟซไปยังมี บ่เห็นเจ้าออนไลน์อ้ายใจหายหูบ่กันดา จุดสีเขียวให้เฝ้าคอยบอกบ่มีน้องขึ้นออนแล้วนะ ครั้งข้อความที่เคยส่งกัน ตอนนี้เงียบไปเอาดังๆเฟซบุ๊กก็หายไลน์ก็บ่ทักมา อินสตาแกรมไอ้เฝ้ามองหา บ่เห็นน้องลงรูปไป เจ้าไปตายแล้วบ่มีวี่แววในโลกออนไลน์ เฟซบุ๊กที่อ้ายส่งไป จึงบ่มีไผส่งแชทกลับมา สิ่งที่เหลือมีแค่เพียงความว่าง เปิดใจรับความเหงาเฝ้ารอคนลืมสัญญา ไอ้ทักเฟซเช็คทางไลน์บ่มีไผตอบโต้กลับมา ได้แต่นั่งเก็บน้ำตาแล้วโพสต์หน้าวอ ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับผมจากพี่สาวสวยๆนะครับ ให้รางวัลน้ำใจมาหนึ่งร้อยบาทครับผมขออวยพรให้ ได้ผัวสักหนึ่งร้อยคน หลายพอดบ่เอื้อย เฟซบุ๊กก็หาย ไลน์ก็บ่ทักมา อินสตาแกรมไอ้เฝ้ามองหา บ่เห็นน้องลงรูปไป เจ้าไปตายแล้วบ่มีวี่แววในโลกออนไลน์ เฟซบุ๊กที่อ้ายส่งไป จึงบ่มีไผส่งแชทกลับมา สิ่งที่เหลือมีแค่เพียงความว่าง เปิดใจรับความเหงาเฝ้ารอคนลืมสัญญา ไอ้ทักเฟซเช็คทางไลน์บ่มีไผตอบโต้กลับมา ได้แต่นั่งเก็บน้ำตาแล้วโพสต์หน้าวอ โพสต์นี้แค่เพียงอยากบอก คนที่รักอยู่ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากทีมงานสายแข็ง ทุกท่านเลยนะครับผม ฝากเพลงใดชื่นชอบเพลงใดแนะนำมากกันละกันได้พี่น้องเด้อ ครับผมผิดพลาดประการใดครับผมขออภัยครับผมอาจารย์นี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปกันละกันครับผมสลับ นักร้องหญิงกับนักร้องชายกับผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับ ไอ้มีเขาแต่เจ้ามีอา
ไอ้มีเฮา เอากับเอาโลด
เอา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  พ่อคาเหล่าขาวอยู่หรอก